สื่อการสอนเกมจับคู่ที่สร้างง่ายๆ แต่สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง ได้ฝึกทั้งความรู้ความจำ และได้นำไปใช้เพื่อทบทวนความเข้าใจ มาเรียนรู้เพื่อนำไปเปลี่ยนการสอนกันครับ classflow ดอท คอม เว็บไซต์ธรรมดาที่ไม่ธรรมดาครับผม สวีดัสสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TEACDENT Share นะครับ ในวันนี้นะครับเรายังอยู่กันที่ Create Activity ของเว็บไซต์ ClassFlow นะครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้กันไปหลายอันแล้วนะครับ ซึ่งก็เหลืออีกไม่กี่อันนะครับ ก็จะจบแล้วนะครับ หลังจากที่จบนะครับในส่วนของ Activity หรือว่ากิจกรรมเนี่ย เราก็จะไปสู่นะครับ ในส่วนของเครื่องมือหลักที่เขียนว่า Create Lesson นะครับ ยังไงก็อดใจรออีกแป๊บเดียวครับผม วันนี้ผมพาทุกท่านมาสร้างกิจกรรมสนุกๆนะครับ ที่ชื่อว่า Memory จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยครับ เหมือนเดิมนะครับ เราก็จะมาที่หน้าหลักหลังจากที่เข้าระบบมาแล้วนะครับ ก็จะกดไปที่ Create Activity หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ Activity Matching เนี่ยนะครับ เราก็ Change Activity นะครับ เลือกเป็น Memory Game นั่นเองนะครับ กดคลิกตรงนี้หนึ่งครั้งเนาะนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะมีโหมดของเกมให้เลือก สอง อันนะครับ อันแรกเนี่ยก็เขียนว่า Create Identical Card นะครับ อีกอันนึงคือ Create Relate Card เดี๋ยวเราจะลองทั้งสองอันเลยนะครับ โดยเริ่มต้นตั้งแต่อันบนสุดนะครับ ก็คือ Create Identical Card นะครับ ผมก็มีไอเทมให้เรากรอกตรงนี้ ผมจะขออนุญาตกรอกไปนะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะครับ อ่า ลองดูนะครับ ลองเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ปนกับภาษาไทยดูสัก ห้า นะครับ ไอเทมนะครับ ซึ่งเนื้อหาก็ขออนุญาตยกตัวอย่างเป็นอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ก็แล้วกันนะครับ ซึ่งทุกท่านสามารถที่จะนำเนื้อหาของตนเองมาใส่ได้เนาะ ลองแทรกนะครับ รูปภาพสักอันหนึ่งซินะครับ ในส่วนของเครื่องพิมพ์นะครับ การแทรกรูปภาพนะครับ มั่นใจละตอนนี้ว่าเว็บไซต์ ClassFlow มีการปรับใหม่นะครับ สามารถอัปโหลดเข้ามาตรงนี้ได้เลย แล้วก็สามารถที่จะเลือกจากนะครับ ห้องสมุดหรือว่า resources ที่เราได้นำเข้ามาไว้แล้วนะครับ ในที่นี้ผมจะลองเลือกดูซิว่ามี printer ไหมนะครับ โอเค อันนี้นะครับ แล้วก็กด select หลังจากที่เราสร้างเสร็จแล้วนะครับ เราก็กดปุ่ม preview ดูได้เลยครับ ปึ๊บ นะครับ มาลองดูแบบแรกก่อนนะครับ ขออนุญาตนะครับ ก็กดคลิกหนึ่งครั้งนะครับ ปึ้งนะครับ อ่า โอเค เบาเสียงนิดนึงนะครับ แล้วก็มาลองดูพร้อมกันนะครับ อ่า นะครับ ขึ้นรูปแบบนี้ โอ้ ผิดนะครับ ก็มีจับเวลาด้วยนะครับผม โอเค ในลักษณะแบบนี้นะครับ อ่า เครื่องพิมพ์อยู่ตรงไหนเอ่ยนะครับ อ่านะครับ เป็นคู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็จะมีจับเวลาด้วยนะครับอ่า speaker นะครับ อ่า อันนี้ก็ไม่มีปัญหานะครับ ในส่วนของอันแรกนะครับ ก็สามารถที่จะสร้างได้ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษนะครับ มาลองดูอีกอันนึงครับ ในส่วนของ create relate card นะครับ ก็กดในลักษณะแบบนี้ ก็จะเป็นนะครับ มีคู่นะครับให้ แต่ว่าถ้าเกิดเราสร้างอันเดียวเนี่ยนะครับ identical เนี่ยก็คือเราสร้างแค่อันเดียว แต่ว่ามันจะเหมือนนะครับ เป็นการให้จับคู่กับตัวของมันเอง แต่ว่าถ้าเกิดเป็น matching item เนี่ย เราสามารถที่จะใส่เป็นคำนิยาม เป็นภาษาไทยกับภาษาอังกฤษได้นะครับ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดูเนาะนะครับ อย่างเช่น เมาส์ผมจะใส่คำว่า ควบคุมตัวชี้บนจอภาพนะครับ อันนี้ผมลองกำหนดนะครับ หน้าที่หรือว่าความสามารถของมัน เคสผมจะลองพิมพ์ภาษาไทยว่าเคสนะครับ แป้นพิมพ์ผมจะลองแทรกนะครับ รูปภาพของแป้นพิมพ์เข้ามานะครับ ในลักษณะแบบนี้แล้วก็นะครับ ตรงนี้จะพิมพ์ว่าคีย์บอร์ด ให้ทุกท่านเห็นหลาย ๆ แบบนะครับว่ามันได้แบบไหนนะครับ speaker นะครับ ผมก็จะพิมพ์ง่าย ๆ เลยว่าลำโพงนะครับ อันนี้ก็เป็นปรินเตอร์โอเคครับ หลังจากที่เราพิมพ์นะครับ item ทางด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็ด้านขวามือเนี่ยเป็น matching item ที่จะมาคู่กัน ซึ่งอย่างที่อธิบายไปแล้วนะครับ อาจจะเป็นนิยาม เป็นความหมาย เป็นลักษณะ เป็นสิ่งที่สามารถจะมาจับคู่กันได้นะครับ แล้วแต่ว่าทุกท่านจะไปออกแบบเลยนะครับ ทีนี้เราลองมาทดสอบเกมดูนะครับ กด preview นะครับ หลังจากนั้นก็กดไปที่ปุ่ม Let's Play นะครับ โอเค มาดูไปพร้อมกัน นี่นะครับปึ๊บ อ่า อันนี้ผิดนะครับ อ่า ลองดูนะครับ นี่นะครับ แป้นพิมพ์ speaker แล้วจะหาเจอไหมครับวันนี้ โอเคนะครับ อันนี้ printer เนาะ ควบคุมตัวชี้บนจอภาพนะครับ ภาษาไทยชัดเจนไม่มีปัญหาเลยนะครับ อ่า ผมเจอคู่มาแล้วนะครับ อันนี้เป็นแป้นพิมพ์ อ่าลำโพงเจอละนะครับปึ๊บนะครับ ในลักษณะแบบนี้ โอเคนะครับ สุดท้ายเคสนะครับ ใช้เวลาไปทั้งหมด ยี่สิบเจ็ด วินาทีนะครับ เวลาคุณครูนำไปเล่นเนี่ย ก็อาจจะให้นักเรียนเล่นสัก สาม รอบก็ได้ เพื่อแข่งกับตัวเองนะครับ เพื่อแข่งกับตัวเองนั่นเองครับผม คลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นอีกสื่อการเรียนรู้หนึ่งหรือเกมหนึ่งนะครับที่ช่วยสร้างสีสันให้กับการเรียนการสอนได้นะครับ ไม่มากก็น้อย ยังไงลองนำไปปรับใช้ในรายวิชาของตนเองดูนะครับ ได้ผลอย่างไรก็อย่าลืมรีวิว แล้วก็ถ่ายรูปภาพบรรยากาศสนุกๆมาฝากด้วยแล้วกัน พบกันใหม่ที่คลิปวิดีโอหน้า ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดี เป็นประโยชน์และเป็นเรื่องใหม่ๆที่ทุกท่านได้นำไปใช้ประโยชน์จริงๆ ก็อยากจะส่งต่อให้กับเพื่อนๆนะครับ ก็ยินดีมากๆเลยนะครับ เหนือสิ่งอื่นใดครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ TEACDENT SHARED ด้วยนะครับ พบกันใหม่ที่คลิปวิดีโอหน้า คลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ Let's play Woo.